กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมสโลว์เกมนะวันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับเนอที่มีชื่อว่า Derelict นะครับ Derelict De De อะไรสักอย่างนะครับ ก็เป็นแบบที่เปิด Alpha นะครับแล้วก็สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยมี อ่า in inspire มาจาก Dark Souls นะครับ เกม Dark Souls เนอะผม ก็รู้จักนะรู้จักแต่ไม่เคยเล่น และเออ เกม เอ็ม เอ็ม โอ ดังๆหลายๆเกมนะครับ อืมก็ประมาณนั้น เป็นเกมที่ เอ่อ จะเรียกว่าใหม่แล้วน่าจะใหม่แล้วเพราะว่าผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นคนเล่นเหมือนกันนะครับ อืมส่วนมากไม่เห็นคนไทยเล่นนะครับเห็นแต่ต่างชาตินะส่วนน้อยบางครั้งผมเจอนะ คนไทยเล่น เซิร์ฟเวอร์เต็มตันอยู่ที่หนึ่งร้อยคนแล้วนะเออ แต่มีคนเล่นแค่นี้ เซิร์ฟเวอร์ตันอยู่ที่หนึ่งร้อย <laughs> แต่มีคนเล่นแค่นี้ อะไรนะนะโอเค ก็ถือว่าตรงนี้ เออเป็นแค่อะไรนะ จุด ต้นไม้หรือเปล่าเป็น จุดกดหน้าหน้า play อะไรเงี้ยอาจจะใช่นะครับอ่ะ ไม่จริงนะ เพ่งไปที่ตัวอักษรเนี้ยตรงๆแล้วมันดูแปลกๆนะ เหมือนมันเป็นภาพเอ่อภาพลวงตาอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้สึกแปลกๆแต่ไม่รู้สิ ไอ้คิดไปเอง ไอ้ select terminal อ๋อ เลือกหาเซิร์ฟเวอร์นะครับช่างเถอะกด play ไปมันน่าจะเลือก ดีๆให้เรามั้ง โอเคมาแล้ว อืม ซึ่งแบบนี้ก็เป็น แบบที่ เอ่อเอามาจาก Dark Souls เนาะซึ่งผม ไม่เคยเล่น Dark Souls ใช่แล้วผมจะรู้อะไรไหมเนี่ย แล้วง่ายคือไม่รู้อะไรเลยนะครับ ก็ ที่รู้คือจะมี จี ยู ไอ ครับ เอ่อ Equipment ตรงนี้จะเป็น พวก ชุดนะครับเครื่องแต่งกายของเรานะครับแล้วก็อาวุธที่เราใช้เนาะแล้วก็บอก status นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Inventory เนาะ เก็บเออสามารถเก็บของได้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ skill status นะครับ น่าจะใช่ละ ก็จะมี เยอะแยะนะครับ ขี้เกียจอธิบายนะแล้วก็มี ปิดเสียงเดี๋ยวนะมีปิดเสียงไหม น่าจะไม่มีปุ่มปิดเสียงนะไม่เป็นไรอันนี้ปาร์ตี้นะครับกดตรงนี้แล้วก็ invite คนอื่นเข้ามาได้เลยน่าจะใช่นะครับ ส่วน setting ก็จะมีกราฟิกเนาะ แล้วก็ ปรับคีย์ต่างๆเนาะ โอเค ประมาณนี้ ก็ตอนนี้ผมก็ เอ่อ แบบ แบบนี้ผมเล่นมานานแล้วนะครับ แต่เพิ่งมาทำคลิปเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็ เอ่อ ตอนนี้ก็เวลยี่สิบห้าเนาะ ผมเล่น ที่ผมเล่นมานาน ผม ผมเล่น เอ่อ ได้เวลประมาณ เท่าไหร่วะ สิบเก้ากว่าๆนะครับ แล้วก็เลิกเล่นไปเพราะขี้เกียจ แล้วก็ไม่มีเวลานะครับ แล้วก็ตอนนี้กลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็ เป็นแบบที่ ดีครับ ดี แต่ว่าฟาร์มค่อนข้างยากนะครับ เหมาะกับสำหรับสายฟาร์มเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ เหมาะ <laughs> เหมาะสำหรับคนที่ ปลงนะครับ ปลงกับการ ฟาร์มยากนะครับ มอนสุดโหดนะครับ ถ้าถามว่าโหดไงฮะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เห็นตัวนั้น ผมเวลเยอะแล้วอาจจะสู้ไหวนะครับ ตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยคือแบบ แต่ก่อนไม่ไหวจริงครับ กด อี จ้วง แดดหนี เนี่ย โอ้โห ขนาด ขนาดบล็อกแล้วนะเมื่อกี้ ปึ๊บ ไม่โดน โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ย ไม่โดน ก็ประมาณนี้นะครับ เออ เราจะไม่ตายดีนะ เราจะล้ม ก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับ การฟาร์มของแมปนี้ ซึ่ง เอ่อ การฟาร์มไม่ ไม่ได้มีแค่ฟาร์มแบบตีมอนอย่างเดียวเนาะ ก็จะมีการทั้ง เอ่อ ฟาร์ม เอ่อ อาหารเนาะ เพื่ออัพเลเวลการปรุง นะครับ การปรุงอาหารไหน cooking นี่ครับ แล้วก็ เอ่อ อัพเลเวลการเก็บ เอ่อ วัตถุดิบนะครับ อืม แล้วก็ปลาอะไรพวกนี้ อืม ไม่ มันเก็บทุกอย่างเลย ไปตัดไม้ก็เก็บเลเวลนะครับ สุดยอด <coughs> ซึ่งเลเวลเนี่ยมันจะส่งผลต่ออาหารแล้วก็ เอ่อ วัตถุดิบหรือว่า เกาะหรือ อุปกรณ์ต่างๆของเรานะ เพราะว่า ขนาด เอ่อ ถ้าเราจะคราฟของโหดๆเนี่ย เราจะไปเอาของมาแล้วเอามาคราฟไม่ได้เลยนะครับ คือเราต้องมีเว เวลตามที่มันกำหนดด้วย อ่ะ เดี๋ยวกลับไป กลับไปที่จุดแรกนะครับ จุดแรก จุดแรกของเราจะเป็น วิเดียนแคมป์นะครับ อ่านถูกหรือเปล่า แต่ก็ยังดีครับที่เลเวลผมตอนนี้อยู่ยี่สิบห้าเปิด พี วี พี ได้เฉพาะเลเวลสี่สิบนะครับ ไม่เปิด พี วี พี เลยไม่ไม่อยากจะคิดสภาพตัวเองครับก็ตอนนี้เลเวล crafting ผมอยู่ที่หกนะ ถ้าเออคุณมาตรงที่สมิธนะครับตรงช่างตีเหล็กตรงนี้กด E ก็จะเห็นนะว่าเราสามารถ craft ของได้แต่ว่ามันก็จะไม่บอกตรงนี้นะครับว่าต้องการเลเวล crafting เท่าไหร่ เช่นเออไม้ staff ตรงนี้ต้องใช้เลเวลแปดครับแต่ผมมีเลเวลหกผม craft ไม่ได้นะครับ เออทุกคนก็ดูเลเวลตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยเลเวลยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยเราก็ต้องเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ ของก็มีเยอะแยะนะ แต่ว่า craft ไม่ได้เพราะเวลน้อย ก็มีน่าจะปรุงยานะครับปรุงยาแล้วก็ En- Enchanting ผมยังไม่เคยทำแล้วก็อันนี้ด้วย Accessory คืออะไรไม่รู้อ่าแล้วก็ต้น เออเขาเรียกว่าต้นอะไรเออต้นอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ เราสามารถ เออเอามาเป็นที่เก็บของนะครับเป็น storage หรือว่า เออใช้ skill นะครับน่าจะเลือก skill ได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็มี travel นะครับสามารถ warp ไปจุดที่เออเรา save ต้นไม้ตรงนี้ไว้ได้นะโอเคอ่าแล้วก็สามารถมารีเลือดเออตรงต้นไม้ตรงนี้ได้นะครับบอกเลย <laughs> แบบนี้เนี่ยขนาดมอนมอนที่เป็นมอนด้วยกันมันยังตีกันเองอะนะเออแต่ว่าไม่ใช่พวกเดียวกันนะมันจะตีมอนที่ไม่ใช่พวกอ่ะเออมันตีเหมือนกันขนาดไก่มันยังตีเลยนี่เถื่อนจัดที่ผมรู้เพราะว่าผมเห็นเออผมผมเห็นหอยทากครับมันมาอยู่แถวๆนี้แล้วก็เออโดนพวกนี้มันลุมแต่ว่าหอยทากชนะเพราะหอยทากเป็นมอนที่ค่อนข้างเถื่อนอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวถ้าจบตรงนี้นะถ้าจบได้ไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นการถือว่าเป็นการอัพ status เลือดของเราไปในตัวอ่ะยังไงหอยทากมันเกิดแล้วก็คือถ้าเราโดนตีเอ่อเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถอัพ status เลือดของเราได้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวผมผมล่อลองล่อหอยทากนะล่อหอยทากขึ้นไปด้านบนนะอยากดูมอนตีกัน อ่าไม่ได้ น่าจะต้องล่อพวกมันลงมา บอกเลยว่าหอยทากมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงเลย ทั้งถึกแล้วก็ ติดพิษด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะตรงนี้ Poison when full stack load ถ้า stack ตรงนี้มันเต็มมันจะสามารถทำ damage เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเลือดที่เรามีอยู่นะครับ น่าจะใช่ ลองรอนก่อน ลงมาด้านล่างสิ เออ ดาร์ธเวเดอร์ เผื่อมันตีกัน ตีไหม เออ มันตี มันตีมอนด้วยกันนะ ทุกคนเนี่ยนะ รอดูครับ ฝั่งไหนจะชนะ เฮ้ย หอยทากตาย ตัวหนึ่ง ยังเหลืออีกสอง เออ เฮ้ย มีของดรอป ขโมย อืม <laughs> เอาเหลือดาร์คเวเดอร์แค่ตัวเดียวเหรอ เหลือแค่แกแล้ว สินะ บอกเลยว่าผมถึก ถึกมากเลย เพราะพิษของหอยทากมันไม่ค่อยที่จะแรง เรียบร้อย ของฟรี ไม่ต้องเหนื่อย เออ ไม่ใช่ ได้จากนี่ คนนี้ ซึ่ง เออ เขาจะสามารถให้ของฟรีเราได้นะครับ เป็น pickaxe เออ แล้วก็นี่นะครับ เป็น ขวาน แล้วก็เบ็ดนะครับ นี่คือของฟรี lantern ก็ฟรีนะครับ นี่ของเริ่มต้น แล้วก็ มาขายได้ตรงนี้นะครับ ของที่เราจะขายนะ เลือกจำนวนที่จะขายตรงนี้ แล้วก็ ขาย ก็จะขาย เอ่อ เปลือกหอยไปนะครับ แล้วเราก็เก็บ fragment ไว้ ปึ๊บ อ่ะ ถ้าถามว่า fragment fragment มันมีประโยชน์อะไรก็ ดูได้ตรงนี้ นี่นะ ไทเทเนียม fragment ทำชุดเกราะได้ ทำอาวุธได้ เอามา ทำชุดเกราะได้เหมือนกันทุกอันเลยนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยต้องใช้ เยอะแยะเลยฮะ แต่นี่ไม่นะครับ Shadow พวก Soul เนี่ยน่าจะเป็น น่าจะมาจากอีเวนต์ฮาโลวีน ไม่ก็อย่างอื่นครับ ก็ประมาณนั้น ก็ผมลืมอีกอย่างหนึ่ง ถ้าทุกคนเข้าเล่นใหม่นะ มันน่าจะสอนอยู่หรอก ก็คือให้มารับ quest จากคนนี้นะครับ นี่เป็น quest ฆ่าบัณฑิตนะ ซึ่ง quest พวกนี้มันจะไม่ได้มีอยู่เยอะนะครับ มีแค่น่าจะมีแค่คนนี้นะครับ เป็น quest เริ่มต้นแล้วก็ทำ quest เสร็จเขาน่าจะให้ชุดเรามา หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ลืมละ ก็ประมาณนั้น มันเป็นชุดที่ดีมาก บวก armor สี่สิบหกครับ โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งครับ เป็นโซนทะเลทรายเนาะ เป็น Field of Demise อะไรทุกอย่างครับ ซึ่งวิธีไปก็ อืม เออ วิธีไป เออ จุดที่สองครับ ก็คือจุดที่ผมไปตีเอาไทเทเนียมเมื่อกี้ก็จะอยู่ด้านบนครับ ตรงปราสาทนะครับ เออ ลืมบอกไป เออ แบบนี้มันมี falling damage ด้วยนะ คนตกก็ อุ๊ย เจ็บหนักมากเลยนะ นี่นะครับ ให้เรามากด E ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> เข้ามาในนี้ แล้วก็ผ่านมอนไปให้ได้ฮะ อันนี้คือผมผ่านแล้วนะครับ มันก็ไม่มีมอนตัวไหนมาแล้ว Try jumping วะ เฮ้ย ต- ตรงนี้ยังไม่เคยมาฮะ เดี๋ยวลองโดดลงไปดูนะครับ ก็ถ้าผ่านไปถึงตรงนั้นจะถึงจุดที่สองครับ จุดเซฟ ลองโดดเหรอ ก็ได้ แหวะโดนหลอกพระโอเค ก็ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ จุดที่สาม เป็นจุด เอ่อ เป็นทะเลทรายนะครับ ตามมาเลยฮะ ผ่านตรงนี้ จริงๆถ้าไปดูต่างชาติก็คงจะ ตัวของต่างชาติคงจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ เออ หรืออาจจะมีคนไทยทำแล้วก็ได้นะครับ ผมไม่ได้หาดูใน YouTube ด้วยว่ามีคนทำหรือเปล่าแป๊บนึงนะ ผมไม่เคยมาสำรวจแถวๆนี้ รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง อุ้ย ตก เพราะว่าเราไปต่อนะครับ ก็ ไม่ต้องลงมาทางนี้นะ เออ ผมไม่รู้ว่าทางนี้เป็น มันจะพาไปทางไหนนะครับ ก็ ผมไปแล้วมันตันเนาะ แล้วก็ สุดท้ายก็เลี้ยวมาตรงนี้นะครับ เลี้ยวเข้าทางหลักอยู่ดี นี่ เจอแล้ว แต่ระวังนี้ด้วยฮะ ถ้ามาแบบไม่ระวังก็ตกขาหัก โอเค เออ แล้วก็จะเจอจุดเซฟ อืม จุด E ฮิวเลือดนะฮะ ก็จะเจอป้าย อุ้ย พังได้ด้วย โอเค ตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำที่จะให้เข้ามาเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้ามาได้ก็ มาชมวิวเฉย ก็คือมอน ของจุดทะเลทรายเนี่ย คือบอกเลยว่าเถื่อนมาก แอนิเมชันเขาทำมาได้ดีนะ เหมือนเป็นหุ่นพังๆเนาะ เฮ้ย สองตัวเหรอ เฮ้ย โดนแดก อ้าว เงินหายไปสองร้อยครับ hardcore จัด จากที่มีอยู่พัน หายไปสองร้อยเหลือแปดร้อยอะ โอเค ก็อย่างที่ผมบอกครับ โดนทีเดียวคือขิด อย่าหามาครับแถวนี้ เอาไปฟาร์มของให้เสร็จก่อนนะครับ ฟาร์มของหาของให้แบบ ได้แบบโหดๆได้ของเยอะๆก่อน ค่อยไปลุยที่ทะเลทรายได้ ก็เท่าที่ผมรู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเป็นเกม Steam ครับ อืม ก็จะผมก็จะทำค้าๆกันไปนี่แหละนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองเบื่อและคนดูเบื่อนะครับ โอเค บุย